บอลกระโปก สวัสดีครับผมอยู่กับผมและทีมงานบอลกระโปกสำหรับ part นี้เราจะมาวิเคราะห์บอลในศึกสวีเดนออสเวียคานประจำวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมปี 2565 ก็จะเป็นศึกระหว่างคู่ซันสวาวเจอกับมัดโมสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรง อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูทางด้านผลประกอบการย้อนหลังนัดล่าสุดของแต่ละทีมก่อนนะครับทางด้านซันสวาวชนะไป1เสมอ0แพ้4ส่วนทางด้านมัดโมชนะไป3เสมอ1แพ้1สำหรับทางด้านสถิติการพบกัน5นัดล่าสุดก็เป็นทางซันสวาวชนะไป1ส่วนทางมัดโมชนะไป2แล้วก็เสมอกันอยู่ที่2นัด อัปเดตความเคลื่อนไหวก่อนเกมทางด้านซันสวาวตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่15ภายใต้การนำทัพของกุนซือเฮนริกอาร์สตันก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านแพ้กับเยิร์การ์เด้นไปด้วยสกอร์5-2 ในรายการลีกล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานดาแนลสแตนสันตำแหน่งกองกลางที่ติดโทษแบนรวมทั้งลีนุสฮันเลนิอุสกับแอนเดสเอนเดอร์สันที่มีอาการบาดเจ็บยังต้องรักษาตัวอยู่กันทั้งคู่ทางด้านซันสวาแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 โดยจะวางอันเดอันเดอร์สันลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้อันทอนเอริกสันกับฟอเรสลาโซกับอเล็กซานเดอร์บรอมคิสและก็เดนิสอบสันลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านของทางคาซิเวอร์กับดาแนลสแตนสันแล้วก็มาคุสเบอร์แมนและพอสตุสซิเวอร์คอยเดินเกมอยู่ในแดนกลางแล้วก็จะให้เอริกแอนเดอร์สันกับโรนัลโดดามุดลงยืนคู่หน้าคอยหาจังหวะล่าสกอร์ร่วมกัน ส่วนฝั่งทางด้านของทางมัดโมตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 5 ภายใต้การนำทัพของกุนซือมิรอสมิโรเยวิชก็เพิ่งพาทีมเปิดบ้านเอาชนะเฮซิงบอกไปด้วยสกอร์ 2-1 ในรายการลีกล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมหรือว่าสภาพทีมก็จะไม่สามารถใช้งานอาร์ดี้นาริสตำแหน่งกองหน้าที่มีอาการบาดเจ็บอยู่เพียงแค่รายเดียวทางด้านมัดโมแผนการเล่นในวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยจะวางเมลเกอร์เอลบอกลงทำหน้าที่เฝ้าเสาและในขณะที่แนวรับก็จะให้เอริกลาสันกับโยนาธคูเซนแล้วก็นิกลาสมอยซันเดอร์และมาติโอเซนลงทำหน้าที่ส่วนทางด้านโซเลนคูโคกับคานออสการ์ลงยืนเป็นกลางรับและก็จะให้โอลาตอยวัวเนนกับอันเดคิสเตเซนและก็เออร์ดอยราคิปคอยปั่นเกมสนับสนุนไอแซคคิเซ่เทรินกองหน้าตัวเป้าคอยหาจังหวะจบสกอร์ สำหรับทัศนคติในเกมนี้ทางด้านเกมรุกของทางมัดโมก็เหมือนว่าจะยังไม่เข้าที่เข้าทางตอนนี้กว่าจะเก็บชัยชนะได้แต่ละนัดก็ต้องลุ้นกันตัวโกงอย่างไรก็ตามถ้าหากดูภาพรวมที่ผลงานก็ถือว่ากำลังดีขึ้นแบบเรื่อยๆซึ่งทางด้านศักยภาพทีมของพวกเขาก็เหนือกว่าทางซันสวาวอยู่เป็นทุนเดิมยิ่งตอนนี้ทางเจ้าบ้านมีปัญหาในเกมรับค่อนข้างเปราะโดนคู่แข่งเดินหน้าบทขยี้ทีไรก็พร้อมที่จะเสียประตูได้ทุกเมื่อและด้วยสไตล์การเล่นของทางมัดโมเองก็เป็นทีมที่เดินหน้าแลกกันอยู่แล้วหากมีจังหวะในการเข้าทำมากมายก็พร้อมที่จะยิงตั้งแต่2เม็ดขึ้นไปโดยเฉพาะราคาเลทที่เปิดมาต่อลูกครึ่งดูแล้วน่าอยู่ต่อทางทีมแชมป์เก่ามากกว่า สำหรับราคาบอลที่เปิดมาอย่างเป็นทางการเป็นทางมัดโมต่อลูกครึ่งฟันธงมัดโมชนะ 3-1 ความมั่นใจอยู่ที่ 90% ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลในศึกสวีเดนออสเวียคานระหว่างคู่ซันสวาลเจอกับมัดโมสำหรับคู่นี้ก็จะแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาไทย ถ้าหากผิดพลาดประการใดเสียงอาจจะไม่บาดตูดใครก็ขออภัยทุกท่านไว้มาณที่นี้ด้วย ถ้าหากฟังแล้วชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบอลกระโปกด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่สำหรับ part ต่อไปว่าจะเป็นบทวิเคราะห์บอลเกี่ยวกับคู่ไหนสำหรับ part นี้กับผมและทีมงานบอล กระโปกก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม